เอาฤกษ์เอาชัย หลวงพ่อรักได้ทำน้ำมันชาตรีให้กับเราแล้ว วันนี้เราจะให้ปู่ฝานหยดเทียนชัย เอาฤกษ์เอาชัย และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปให้ปู่ศิลาเป่าปิดท้าย ก็จะครบองค์ประกอบ เหรียญแช่น้ำมนต์ เอ้ย แช่น้ำมันชาตรีครับผม โอ้โห ดูเป็นขายเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องมานั่งหยิบทีละเหรียญเนี่ย โอ้โห